เปอเปอ เปอเฮ็ดใส่เอื้อย เปอเอ้ยลงมาไหม แหงไปเปอ เบิ่ง มันเฮ็ดใส่เอื้อยบ่ได้มันหยอกเอื้อยบ่เบิ่ง เอ้ย เบิ่งอีแม่สิตีมังเบิ่ง มันเฮ็ดใส่เอื้อยได้บังอันนี้ใด เอื้อยนอนก็ขวมเอื้อยไปแล้วบัดนี้ ดื้อแท้ๆแต่โผล่โผล่ไปแล้วบัดนี้ เช็ดเช็ด เจ้าเฮียนเด็กลูกเด้ ชี้ดูโรงเรียนลูกอยู่ไส เจ้าเฮียนดีอยู่ไสจื้อบ่ เจ้าเฮียนน่ะ เจ้าเฮียน โอ้อยู่หัน อยู่หันบ่โรงเรียน เออไปบ่โรงเรียน เป็นหยังคือบ่ไป ไปหาเจ้าครู ไปหาแม่ครูเจ้าได้ เรากินฮอดแล้วบ่จ๊ะ โรงเรียนเว้าก่อนเว้าโรงเรียนก่อน โรงเรียน เว้าดู เอ้ย เปอ อยู่ในหลืบมอนแล้วแบบว่าอยู่นิ่งเลยลูกอีแม่ บ่ลูก ฮะ มาไอ้เปอบ่ คนติดลายเอ้ย เอ็มอยู่ไสก็บ่คัก อยู่ในแอวนี่ บ่ลูก ฮะ เอื้อยก็รับแหละ มีก็นอนเด้ ยังแต่ตัวนี้ เอ็มเอ้ยลงมาแต่แอวแม่นี่ เอ็ม เอ็ม เอ็มเอ้ย เอ็มเอ้ย เอ็มเอ้ยไปนั่งวางใหม่ไปไหม ผักอันนี้มืดหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งได้กับแม่น่ะได้ เอ็มเอ้ย เอ็ม เอ็มออกแต่แม่นี่นะ บอบอนะอะไรอีก เอ้ยเอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ออกแต่แม่นี่เบิ้งเบิ้งนี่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  เอ็ม เอ็มเอ้ย อันนั่งใส่ก็บ่คักแท้เดะเนาะ มันนั่งใส่คือบ่คักแท้ หึ มันมานั่งคายแม่นี่ มันเป็นอะไรแท้ บ่สิติดหยังกันสิติดหยังกันกะดิกะดอฮะ หึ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 เอ็ม ยับออกแต่แม่นี่ <laughs> เอ็ม มาไงล่ะ มาไงล่ะ ฮะ โอ้ มันสิธรรมดาบ่ตัวนี้ ฮะ อืออือ ดื้อนี่ลงแต่แม่นี่ ลงแต่แม่นี่